มีโอ้ผลไม้ ผักผักผลไม้ต่างๆ <laughs> ผลไม้ก่อนนะผัก <laughs> มีด้วยนะครับเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้ามือสองมือสาม กระเป๋าก็มีสวยๆงาม โอ้เครื่องประดับนะครับ นี่ สวยเลยนะครับ กางเกงนะครับ
ไอ้นึกว่าทองจริงกระชากคอขาด
<laughs> เรื่องเกงนะครับ เกงเสื้อผ้า ไว้ใส่ โอเคสวยๆเลย อ่ะ ว้ายเจอกันอีกแล้วตัวใหญ่เลย
น่ารักเจอกันอีกแล้ว
<laughs>
น่ารักจังเลย
ตัวใหญ่ด้วย โอ้ย อ่ะรองเท้าก็มีนะครับ
ขุน
ตัวมันใหญ่
ใหญ่กว่านี้ว่ะ
ไม่แล้วครับ รู้สึกมันจะพอแล้วมึง
พอแล้วใช่ไหมคะ
เออ
โอ้โหเหตุการณ์ชอบเลย ตัวใหญ่นะครับ
เด็กมันตอนเล็กมันซ้อน
รองเท้าก็มีนะครับ
น่ารักมากเลย
เจอกันไม่ได้เลย
เห็นเขาให้โซฟาไม่ได้นะ
ตัวใหญ่ครับ พันอะไรไม่รู้เนี่ย เสื้อผ้านะครับ นี่ก็หาเสื้อผ้ามือสองใส่แล้ว อย่างนี้ก็ ของมือสองทั้งนั้นนะครับ
โอ้ยฉันถือให้เมื่อยเหรอฝั่งอยู่เขา อืม
ได้ไหม เสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะครับของใช้ก็มี ตลาดนัด นะครับ ไปเลยครับ
ลุงก็มาส่งเหรอ ตอนเช้าลุงก็มาส่งเดี๋ยวเก้าโมงก็มารับแล้ว
ครับ
ใครเลี้ยงหลานคนนี้เขาหยุดเลย
อ่าหมูปิ้งนะครับหมูปิ้งก็มี ร้อน
โดนเสียบโดนตับ
ๆกาแฟ
ชาดำเย็นถึง
เดิน พาชมตลาดนัดไปเรื่อยนะครับ ของใช้ของสอยเครื่องไฟฟ้านะครับ
ไปทักทายไง
โอ้ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ของเขาสวยๆเลย โอเคครับ